จริงๆพูดเลยได้ไหม Look at you 'cause you're my type. Your eyes, your lips, your mind.
ไอ้เกียวมันขาดเรียนแล้ววะระดาแกโทรตามมาหน่อยดิ
ไม่ต้องโทรตามหรอก ถึงตามมันก็คงไม่มา
โอ๊ย แล้วฉันก็เครียดแทนน้องปีหนึ่งเนี่ยมันจะได้รุ่นกันไหมแกเกิดเรื่องแบบเนี้ย ถึงจะเป็นความผิดของคนแค่คนเดียวอะ แต่มันก็ต้องรับผิดชอบกันทั้งรุ่นเลยนะเว้ย
จริงๆอ่ะฉันว่ามะนาวก็ทำเพื่อปกป้องรุ่นพี่นั่นแหละ แต่มันก็ผิดอยู่ดีไง แต่ว่าถ้าเกิดตัดไอ้เรื่องความถูกผิดออกเนี่ย ฉันยกใจให้น้องเขาเลยนะเว้ย
ระดา ไปซีล็อกชีตเป็นเพื่อนฉันหน่อยดีกว่า
วราง ฉันมีเรื่องต้องคุยกับแกหน่อยนะ
แกอยากจะคุยอะไรแกก็ว่ามาเลยธิดา ไม่ต้องอ้อมค้อม
ฉันถามแกตรงๆแล้วกันนะ แกชอบไอ้เกียวใช่ไหมวะ
อืม ก็คงใช่
แต่แกรู้ใช่ไหม ว่าเกียวกำลังจะชอบน้องคนนั้นอะ หรือจริงๆอาจจะชอบไปแล้วก็ได้ แต่แกจะไปห่วงไม่ได้นะ แกมีโอกาสมากกว่าน้องเขาตั้งเท่าไหร่อะ แต่แกไม่พยายามใช้มันเองอะ ฉันรู้นะว่าแกไม่ชอบมะนาว ฉันก็แค่หวังว่าแกจะแยกแยะได้ ว่าไหนเรื่องสาขา ไหนเรื่องส่วนตัว
ฉันแยกแยะได้นะ แต่ไอ้เกียวมันจะแยกแยะได้หรือเปล่าเหอะ น้องมันทำผิด มันก็เห็นอยู่ มันจะลงโทษหรือเปล่าเหอะ
นี่แกกำลังดูถูกเพื่อนอยู่นะเว้ย แกพูดเหมือนไม่รู้จักเพื่อนตัวเองงั้นแหละ เกียวเป็นคนยังไง แกก็รู้ดีอยู่ไม่ใช่เหรอวะ
ใช่ ฉันรู้ ว่าก่อนหน้านี้ไอ้เกียวมันเป็นคนยังไง แต่ตอนนี้มันยังเหมือนเดิมอยู่จริงเหรอวะ ฉันเคยเตือนมันไปแล้ว เรื่องที่มันไปสนิทกับรุ่นน้อง ทั้งที่ตัวมันเป็นเฮดวาร์ก มันมีหน้าที่ที่จะต้องรักษาเกียรติของรุ่นพี่ แล้วสิ่งที่มันทำอ่ะ คืออะไร เอารุ่นน้อง ไปนอนกกอยู่ที่ห้อง แล้วแบบนี้ยังจะให้มั่นใจอีกเหรอ ว่ามันเหมือนเดิม แกจะเชื่อใจมันก็เรื่องของแกธิดา แต่สำหรับฉันน่ะ มันจบแล้วว่ะ
พี่เกียวตื่นเถอะ เที่ยงแล้ว พี่เกียวตื่นได้แล้ว
อืม
ตื่น
กี่โมงแล้วอ่ะ
เที่ยงกว่าแล้วค่ะ
ตายแล้ว วันนี้มีเรียนเช้าด้วย ยายธิดาฆ่าฉันแน่ ปล่อยได้แล้ว
ก็พี่เกียวกลัวฟ้าร้องอ่ะ
ฟ้าไม่ร้องแล้ว ปล่อยสิ จะได้หยิบโทรศัพท์
ก็เดี๋ยวมันร้องอีก พี่เกียว มีอะไรหรือเปล่าทำไมทำหน้าตกใจขนาดนี้
นาว รีบไปแต่งตัว เดี๋ยวพี่ไปส่งที่หอ
แต่ว่านาว
ไม่มีแต่ พี่มีธุระต้องรีบไปจัดการ ไปแต่งตัวให้เรียบร้อย
พี่เกียว นาวเห็นคลิปแล้วนะ พี่เกียว
นาว ถ้าจะมีอะไรตามมาหลังจากเนี้ย พี่ขอแค่ให้นาวเชื่อฟังคำพูดของพี่ พี่พูดอะไร ก็ขอแค่นาวทำตาม ขอแค่นี้ได้ไหม
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวพี่ไปส่งที่หอ
เดี๋ยวพี่ชายนาวจะมารับที่นี่
เดี๋ยวพี่ลงไปส่ง นาว สัญญาได้ไหมนาว ว่าจะเชื่อแค่คำพูดของพี่ ไม่ว่าใครจะพูดอะไร ขอแค่นาวเชื่อพี่เท่านั้น พี่ขอนะ
นาวสัญญา
พี่ก็นึกว่าแกมานอนค้างกับใคร น้องเกียวเฮดวาร์กเจอร์ไฟนี่เอง
พี่เฟืองสวัสดีค่ะ เกียวไม่รู้เลยว่า มะนาวเป็นน้องของพี่เฟือง
พวกพี่รู้จักกันเหรอ
รู้จักดีเลยล่ะ ไปหมาเน่า ขึ้นรถ เรามีเรื่องต้องคุยกันอีกยาว ไป
พี่เฟืองคะ เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น เกียวจะรับผิดชอบเองค่ะ ทั้งในฐานะพี่ในสาขา และในฐานะเฮดวาร์ก
พี่ไม่ก้าวก่ายหน้าที่ของเราอยู่แล้ว แต่เรื่องที่พี่จะคุยกับไอ้นาวเนี่ย เป็นเรื่องระหว่างพี่ชายกับน้องสาว พี่หวังว่าเกียวจะเข้าใจ
ค่ะ
ไปขึ้นรถ
พี่เกียว เราเจอกันนะคะ
นาว
แปลกนะที่แกมาก่อนเวลานัดได้อะ เหนื่อยเหรอ
เหนื่อยมากจนจะกลั้นน้ำตาออกไปไม่ไหวแล้ว
หลายวันที่ผ่านมาที่แกซึมอ่ะ เป็นเพราะอะไรอ่ะ
ฉันกำลังทบทวนความรู้สึกของตัวเอง ทุกอย่างในตอนเนี้ย มันทำฉันสับสนหมดแล้ว
แกเลยรู้สึกแย่กับ เจ้าของเกียร์ที่ห้อยคอแกอยู่หรือไง
ฉันไม่ได้ห้อยมันไว้ที่คอแล้ว ฉันว่า ฉันมั่นใจในคำตอบที่จะให้พี่เขาอะธิดา
ถ้าแกกำลังจะบอกว่า แกชอบน้องเขา นั่นแหละคือเรื่องที่ฉันกังวลอยู่
แกกลัวว่า ฉันชอบน้องเขา ฉันเลยจะไม่กล้าลงโทษน้องเขาเหรอวะ แกพูดเหมือนเราไม่ใช่เพื่อนกันน่ะ
ก็มันช่วยไม่ได้ ฉันได้ยินมาว่าแกนอนกับน้องเขาเมื่อคืน
เฮ้ย ฉันให้น้องเขาค้างด้วยเพราะว่าน้องเขาทำกุญแจหาย มันไม่ได้มีอะไรเลยนะเว้ย แล้วแกไปรู้เรื่องนั้นจากที่ไหนอะ
วรัง แต่มันก็แค่ไปปลุกแกมาเรียนอยู่ทุกวันน่ะ
แล้ววรางมันเคยฉันหรือเปล่า แต่ฉันไม่ได้มีอะไรกับน้องเขาจริงๆนะเว้ย ทั้งเรื่องคลิป ทั้งเรื่องวราง ฉันจะบ้าตายอยู่แล้ว
คุยกันก็ใจเย็นๆนะ แกเป็นพวกใจร้อนทั้งคู่
ฉันบอกให้มันมาเจอที่ห้องตองสองแล้ว
แล้ว เรื่องมะนาวแกจะเอาไงอะ ไปถามพี่เพียวมาหรือยัง
ฉันไม่คุยมาเรียบร้อยแล้วล่ะ เรื่องเนี้ยฉันเป็นต้นเหตุ ยังไงก็ต้องรับผิดชอบ แกไม่ต้องห่วงนะ
โอเคฉันหายข้องใจเรื่องแกละ ปัญหาของแกอะ แกหาทางแก้เองได้อยู่แล้วนี่ ขอแค่ใจเย็นกับวรางมันหน่อยก็แล้วกัน มันแค่เป็นห่วงแกอะ
ทำไมแกดู เป็นห่วงวรางจังวะ
ไม่มีอะไรหรอก กลัวจะทะเลาะกัน
เดี๋ยวฉันไปส่งงานก่อนแกรอตรงนี้นะ
ไม่หนีไปไหนหรอก พี่เกียว
ฉันว่าพวกแกควรเคลียร์กันเองอะ ฉันกลับก่อนดีกว่า
ไม่ต้อง แกอยู่ด้วยดีละ
มาเร็วก็ดีละ แกมีปัญหาอะไรวะ
แกไม่รู้ตัวเลยเหรอ ว่าความสัมพันธ์ของแกกับมะนาว มันกำลังทำให้สาขาของเราดูแย่ แล้วฉันเคยเตือนแกไปแล้ว แต่แกก็ยังเอามะนาว มันนอนกกอยู่ที่ห้อง ฉันเห็นมากับตาตัวเอง แล้วเมื่อคืนพวกแกทำอะไรกันนะ ถึงได้ตื่นมาเรียนไม่ไหว ฉันผิดหวังในตัวแกมากกว่าเกี้ยว
นาวขอโทษค่ะ
วราง ฉันไม่คิดเลยว่าแกจะมีความคิดต่ำๆแบบเนี้ย
ฉันว่าแกพูดแรงไปนะวรัง แกหึงมัน แต่นั่นเพื่อนนะเว้ย แกเป็นแค่เพื่อนมันอะ
นาวเดี๋ยวสินาวหยุดก่อนนาว
พี่สั่งให้หยุด
ไม่ต้องคิดมากนะ วรางมันก็แค่ โมโหจากเรื่องเมื่อคืนนี้
จะไม่ให้นาวคิดมากได้ยังไง ในเมื่อเรื่องทุกอย่างที่พี่วรางพูดอะ มันคือเรื่องจริง นาวชอบพี่เกียว นาวขอโทษ ที่ความรู้สึกที่นาวมีให้พี่ มันทำให้พี่ลำบาก นาวขอโทษ ที่นาวทำให้พี่เดือดร้อนเพราะนาว นาวขอโทษ ที่นาวชอบพี่ทั้งที่รู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ นาวขอโทษค่ะ
ไอ้เกียว ไอ้คนขี้ขลาด
พี่มีอะไรมาให้เบลด้วยนะ เป็นตัวช่วยช่วงใกล้สอบ
หู มีอะไรบ้างเนี่ยพี่นาว
เป็นวิตามินเม็ดฟู่ มีหลายแบบเลย แต่พี่ว่าตัวเนี้ยเหมาะกับเบลนะ
ดีจัง ขอบคุณนะคะพี่นาว
ผมแม็ก ประธานรุ่นปี 4 ได้ข่าวมาว่ามีใครบางคน ก่อเหตุทะเลาะวิวาททำให้สาขาของเราเสื่อมเสีย
นาวจะไม่ยอมให้พี่เกียวรับโทษคนเดียวหรอก ถ้าพี่เกียววิ่งไม่ไหว เดี๋ยวนาวอุ้มพี่เกียวเองค่ะ
เธอตามมาคนที่พอดี I think your answer is me 'Cause I'm the one and only. Yeah, only. If I be your somebody เธอนั้นจะโชคดีที่สุด เพราะว่าฉันนั้นสวยสุดๆ I will be a good girl เธอจะ be my whole world ต้องรุมรักฉันไม่ต้องมี logic ไม่ต้องพึ่งซ้อนไม่ต้องมีคิวปิดเจอแค่มีฉันไม่ต้องมีใครอีก Please me baby I be your stupid girl ตรงๆจะมารักฉันไหม Look at me 'cause I'm your type. My lips, my mind, my head. เธอต้องเป็นของฉันให้ได้ได้ได้ 'Cause I never say bye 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 bye. Ooh, but you get lucky baby boy ไอ้เต้าความรัก อยากจะเข้าไปยุ่งเจ้าคน ฝันอย่าเก๊กไป ฉันรู้เธอหวั่นไหว ฉันรู้เธออ่อนใจชอบฉันใช่ไหม Tell me tell me boy show me show me boy Baby boy ยังตึงเลยนะ อย่ามาทำเป็นเหมือนอย่าดึงได้ไหมอย่าเก๊กนานแต่ฉันไม่ต้องฟัง ฉันอยากพยายามถ้าเธอชอบฉัน ฉันก็ชอบเธอ